มา เข้าใจแล้วฮะบันนี่ต้องทำยังไง มันก็มาเริ่มบันนี่ต่อเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ มาเมื่อกี้อยู่ตรง มาคุณผู้ชม มาได้แล้วเว้ย นี่ก็คือบอนนี่ spacebar เอาออกมาจะตายแน่จะบอกให้น้อง เฮ้ย What the fuck โอเคถือว่าบันนี่ไม่ผ่านนะแต่บาชิกะ ในคืนที่สาม มาชิก้า ปฏิบัติการ โอ้โห มาชิก้า <laughs> มาปะ มีการซูมนะฮะ เฮ้ยนี่มันมันปากคน นี่เป็นห้อง เอาเว้ย ไม่โดนให้มันลุกไป อืม เอ้ย เอ้ยแม่แม่ ไม่เห็นอีกแล้ว What the fuck ครั้งที่สองแล้วครับ ต่อไปฟ็อกซี่ฮะถ้าฟ็อกซี่ไม่ผ่านนี่เราเกมนี้เลยปิดเลยฮะ มาแล้ว What the fuck ซี่ อ่าสำหรับฟ็อกซี่มีอยู่ว่าถ้ามีเสียงเฟดดี้เพลงเนี่ยแต่ดำดำเดือดดำคือฟ็อกซี่เนี่ยออกไปได้เลยฮะ
Da da dum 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 da dum dum.
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอเค ดำดำดำ หนึ่งสองสามไปแคมสองปีเลยฮะ one two ก็คือปุ๊บพอถึงแล้วปุ๊บกด spacebar ถอกออกเลยฮะหนึ่ง สองสามไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงเอ้ย ทำไม ทำไม ทำไมเป็นแบบนี้ ไปได้เฉพาะเฟรดดี้อย่างเดียวเหรอ โอเคผมก็ขอจบเกมไม่เท่านี้นะฮะใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมให้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมลาไปก่อนครับใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย.